ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะครับสิ่งที่เราจะเจอได้ก็คือโรคต่อมลูกหมากโรคนิ่วปัสสาวะมีปัญหาแต่อีกโรคหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือวัยทองในผู้ชายนั่นเองวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย
ตามอุบัติการณ์เนี่ยก็คือภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยถ้าอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีเนี่ยอาจจะพบได้ประมาณถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือประมาณหนึ่งในสามเลยนะครับในเรื่องของวัยทองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อารมณ์หงุดหงิดง่ายการไม่แข็งตัว นกเขาไม่ขันตอนเช้าๆมีเรื่องของอ้วนลงพุง
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของมวลกระดูกที่เริ่มบางลงเพราะฮอร์โมนเริ่มลดลงนั่นเองนะครับเรียนรู้วิธีการสังเกตว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่า แล้วก็มาเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขให้มันถูกต้องด้วยวิธีไหนกันแน่
ในส่วนของเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับซึ่งอาการก็จะคล้ายๆกับวัยทองของผู้หญิงอาจจะมีแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยก็คือของผู้หญิงเนี่ยพอหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วเปรียบเหมือนกับว่าเวลาเราปิดสวิตช์อ่าก็จะปิดทันทีส่วนเรื่องของผู้ชายเนี่ยอาการจะค่อยเป็นค่อยไปอาการจะคล้ายกับเหมือนกับเราเราค่อยๆหรี่ไฟลงสังเกตได้ไม่ได้ชัดเจนมากเท่ากับของผู้หญิงในอาการของวัยทองผู้ชายเนี่ยที่อาจจะเห็นได้เนี่ยก็คือมีเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่กระปรี้กระเปร่าเวลาทำงานจากตัวอย่างของคนไข้ที่ได้รับการรักษามาเนี่ยที่ในคลินิกสุขภาพเพศชายของโรงพยาบาลเราเนี่ยครับหลักๆก็มีอยู่สองตัวอย่างก็คืออย่างเคสแรกเนี่ยก็คือคนไข้บอกว่าเวลาไปส่งลูกที่โรงเรียนเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบอารมณ์ฉุนเฉียวรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายเวลารถติดแต่ว่าพอหลังจากที่ได้รับยาทาเรื่องของฮอร์โมนเสริมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือพอขับไปส่งลูกตอนเช้าๆเนี่ยก็คืออารมณ์หงุดหงิดง่ายน้อยลงส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในคนไข้ที่เวลาไปทำงานรู้สึกว่าไม่ค่อยกระฉับกระเฉงไม่ค่อยมีแรงตอนบ่ายๆรู้สึกว่าเพลียๆก็รู้สึกว่าเวลาทำงานรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้นมีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น
แค่ฮอร์โมนลดลงในผู้ชายก็ส่งผลให้เรื่องของอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหงุดหงิดง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมีเรื่องของนกเขาไม่ขันไอ้นกเขาไม่ขันเนี่ยมันเป็นยังไงอาการยังไงแล้วรักษายังไงนะครับ
สำหรับอาการนกเขาไม่ขันอาการค่อนข้างเจอบ่อยแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับคนไข้เขาก็จะรู้ตัวเลยว่านกเขาเขาเนี่ยไม่ขันอีกหนึ่งภาวะที่พบได้ร่วมกับอาการนกเขาไม่ขันก็คือความต้องการทางเพศของคนไข้ก็ลดลงเช่นกันทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าอาการนกเขาไม่ขันความต้องการทางเพศที่ลดลงเนี่ยเกิดขึ้นตามวัยเป็นไปตามอายุอย่าไปหมกมุ่นให้เข้าวัดทำบุญแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการของนกเขาไม่ขันกับความต้องการทางเพศที่ลดลงเนี่ยเกิดจากภาวะขาดฮอร์โมนทางเพศซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายของคนในวัยสูงอายุเนี่ยสร้างฮอร์โมนเพศชายได้ลดลงมันก็เลยมีอาการแสดงอย่างที่ได้กล่าวไปถ้าคนไข้ได้รับการตรวจรับการรักษาด้วยฮอร์โมนเพศชายอย่างเหมาะสมเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาก็สามารถกลับมาดีได้เหมือนเดิม
ผ่านไปสองอาการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการอารมณ์หงุดหงิดง่ายนกเขาไม่ขันยังมีอีกหนึ่งอาการนะครับก็คืออาการอ้วนลงพุง อาจจะมีเรื่องของกระดูกบางกระดูกเริ่มเสื่อมให้คุณหมอสุรพงศ์อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการเผาผลาญนอกจากเรื่องของอ้วนลงพุงแล้วเนี่ยเรื่องของโรคเกี่ยวกับเมตาบอลิกซินโดรมซึ่งได้แก่เบาหวานความดันไขมันจะเกิดโรคพวกนี้ร่วมด้วยได้ถ้าเราได้รับการรักษานะฮะในคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เรื่องของภาวะเมตาบอลิกซินโดรมเนี่ยทั้งเบาหวานความดันไขมันเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยก็คือก็จะดีขึ้นจากตัวอย่างของผมก็มีในคนไข้ในกลุ่มเนี้ยที่มีโรคร่วมเช่นเบาหวานหรือความดันเนี่ยแล้วก็ร่วมกับภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยพอหลังจากที่ได้รับ การใช้ยานะฮะควบคู่กันไปเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องของเบาหวานความดันได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของการน้ำหนักเนี่ยก็ทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยคนไข้เนี่ยได้ใช้ยาทาเสริมฮอร์โมนแล้วนะครับนะร่วมกับการควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมีงานวิจัยนะครับที่รองรับว่าในคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ใช้ยาร่วมกับการควบคุมอาหารแล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรื่องของภาวะอ้วนลงพุงแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยลดลง
ครับคราวนี้ก็จะเหลืออีกหนึ่งอาการนะครับที่คุณหมอสุพงศ์จะให้ความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่องของมวลกระดูกที่ลดลงนะครับเมื่อสูงอายุไปฮอร์โมนเพศชายบกพร่องเป็นยังไงนะครับ
ในภาวะวัยทองก็จะคล้ายๆกับเพศหญิงก็คือจะมีเรื่องของกระดูกบางก็ของผู้ชายเนี่ยก็จะมีอาการที่คล้ายๆกันก็คือพอเข้าสู่ภาวะฮอร์โมนเพศชายลดลงเนี่ยมวลกระดูกเนี่ยลดลงซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเราให้ฮอร์โมนเข้าไปเสริมทดแทนเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มมวลกระดูกตรงนี้ให้กลับมาแข็งแรงได้ทำให้เรื่องของสมรรถภาพในการออกกำลังกายก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยฮอร์โมนของวัยหนุ่มตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยถ้าเกิดเคยฟังข่าวมาที่เขาบอกว่าเขาปักเทสโทสเตอโรนเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมีการตรวจโด๊ปเจอก็คือการใส่สารที่เป็นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเข้าไปงั้นเนี่ยนักกีฬาบางคนเนี่ยเขาก็ใช้ตัวฮอร์โมนเพื่อให้สร้างสมรรถภาพของกล้ามเนื้อเดี๋ยวเราให้คุณหมอศิรวิทย์นะครับซึ่งเล่น weight training อยู่แล้ว มาอธิบายว่าการใช้ฮอร์โมนกับการเล่น weight training มันเป็นยังไงกัน
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวไม่เคยใช้นะครับ มีการพูดถึงบ่อยก็คือการให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยใช้ร่วมกับการ weight training เนี่ยพบว่ามวลกล้ามเนื้อของคนที่ใช้เนี่ยจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ความอึดความถึกความทนในการเล่น weight training ก็จะเพิ่มขึ้น เขาก็เลยเอาไป adapt ใช้กับการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถวิ่งได้นานขึ้น มีแรงมากขึ้น ก็เลยทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายที่มากขึ้นครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็คือเป็นยาที่ควรจะใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์ไม่ควรจะไปใช้โดยพลการนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีผลข้างเคียงบางอย่างได้ครับ
ใช่
คราวนี้เนี่ยในการที่จะลดน้ำหนักหรือลดไขมันจริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณสามอย่างหนึ่งก็คือการ cardio ก็คือการออกกำลังกายแบบเบาๆแบบออกกำลังกายไปพูดไปได้อันที่สองคือพวก high intensive อันนี้คือออกแบบหนักเลยอย่างเงี้ยใช้พลังงานเยอะเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะลดน้ำหนักได้ดีแต่แนะนำให้คนที่ออกกำลังกายไปต้องแข็งแรงอันที่สามคือพวก weight training พวกนี้เป็นการทำให้กล้ามเนื้อใช้พลังงานหนัก มีการบาดเจ็บและมีการซ่อมแซม อันนี้ก็จะทำให้หลังจากที่เราหยุด weight training ไปประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็จะมีการเผาผลาญพลังงานอยู่ต่อเนื่อง อันนี้ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับประเภทไหนในการออกกำลังกาย
สำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่สงสัยว่าจะตัวเองเนี่ยจะมีเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถที่จะไปพบศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยในการตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะมีการสอบถามเบื้องต้นเกี่ยวกับอาการทั่วๆไปนะครับก็คือจะทำแบบสอบถามที่เรียกว่า Adam Score นะครับเพื่อที่จะคัดกรองว่ามีอาการที่เข้าข่ายว่าจะมีเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือไม่นะครับแล้วก็ใน step ต่อมาเนี่ยก็คือจะมีการตรวจคัดกรองเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายโดยจะตรวจเลือดเนี่ยเราจะตรวจตอนช่วงช่วงเช้านะครับประมาณ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็ในขั้นตอนที่สามนะครับถ้าเกิดว่าพบว่ามีเรื่องของภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเราก็จะได้ทำการรักษาโดยให้ยาต่อไปนะครับ